เป็ดบาบารี่มันเลี้ยงยากบ่พี่
อั่น บ่เลี้ยงยากครับ บ่ บ่ยากเลยครับ เพราะว่าสองเดือนกว่าก็ได้ขายแล้วครับ
สองเดือนกว่า
ครับ เพราะว่ามันเป็นเป็ดที่เติบโตเร็ว มันเป็นเป็ดร้านอาหาร
เป็ดแบบที่เขาเจ้าพากันกินทั่วไปเนี่ยนะ นำร้านลาบนำอิหยังเนี่ยแม่นบ่
แม่นครับ ส่วนมากมีแต่เป็ดบาบารี่ แล้วซุม อ่า ซุมหมอก แมคโคกแมคโครจั่งซี้เขาก็ต้อง เขาก็เอา
อืม ไทบ้านผมก็นี่แหละ บาบารี่นี่แหละ นี่ก็เรื่องลาบเนาะ
ครับ เพราะว่ามันก็ มัน มัน มันเป็นเป็ด มันคล้ายคล้ายเป็ดสายพันธุ์ของเป็ด คันเราเอิ้นพื้นบ้านก็เป็ดเทพเนาะ
ครับ อืม แต่ว่านี่มันตัวสีขาวหน้าแดง เป็นตาแซ่บกว่าเป็ดเทพ
หน้าแดงครับ ครับ มันมัน
<chuckles>
มันสิเป็นผลดีเดะพี่ผลดีอยู่ครับว่า
ครับ
แต่ว่าคันว่าต้นทุนหลายบ่ มันก็หลาย
ครับ
แต่ว่ามีกำไรบ่ เรา เรากดเครื่องคิดเลขเอาได้เลย
อืม
เราเกลี่ยหัวอาหารเท่าใด สองเดือนกว่าได้ขายส่ำใด เรากดเครื่องคิดเลข จับเป็ดมาชั่งน้ำหนักเบิ่ง เราสิรู้เลย มันบ่ต้องได้ถามผู้ใดยาก
คำนวณได้เลยติพี่
ก็คำนวณได้ เพราะว่าเป็ดนี่มัน อ่า คือ คือต่ำสุดเดี๋ยวนี้มันก็เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบ แล้วแต่ผู้ แล้วแต่จังหวะตลาด คันหน้า หน้าฝนก็อาจจะขายยากแหน่ ก็อาจจะหกสิบเราก็กดเครื่องคิดเลขเบิ่ง
อืม
เว้าง่ายง่ายว่ากดเครื่อง เรา เราชั่งน้ำหนักแล้วเรากดเลยว่าเป็ดเรามีจักตัว
ครับ
เราก็บวก
บัดนี้กำลังการผลิตลูกเป็ดของพี่ ณ ปัจจุบันนี้ได้หลายปานใดต่อรอบพี่
ปัจจุบันบ่ครับ ปัจจุบันนี่ประมาณห้าร้อย บางเที่ยก็พันหนึ่ง มันแล้วแต่ไข่เป็ดแหมครับ